No! khóa mất đẹp đẹp vaià nóiMC của nó vào bay สวัสดีค่ะพี่สุพลทักทายมูจิ ฮัลโหลผักทายสบายเด้อฮัลโหลวีลคัมทูมีโฮมภาษาอัง thank you so much กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเขามาเป็นกำลังใจเนี่ยเนาะนาชาวบ้านดั้มลายบอกอาโซดังดูก่อนได้บ่ ใช่สบายดีเดอ้อโอ้ยนาแกนะแกหลายขอบคุณหลายๆเดอ้อกำลังอย่างซัดแหล้วเนาะเอาให้ไก่เลี้ยก็เอามะม่วงให้แพะด้วยทุกคนทำอาาล้วอย่าลืมกดไลค์ให้เดอ้อกดไลค์ให้กำลังใจี่ยเดอ้อทุกคนไก่หน่อย าตาดำกำ FC หายเกีียงกล่องลังเด้อทุกคนเด้อบไว้เลียงไก่เลียงแพะเลี้ยงหมูหมูกำลังงามนะทุกคนเนะด้อเด็อดดหมู เพิ่เป็นน้องเนาะติเมื่อก,ก่อนกับปลูกหญ้าเดี๋ยวนี่ปลูกหญ้าบร,าเริเลียนนำผงเลี้ยงแพะเลี้ยงหมูจ้าทุกคนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแทบจะบริสุทธินะอาหารนะ่ะ